น่าสมเพชเลยเหี้ย พี่มันยิงสไนด์อยู่ข้างบนอะ
วายสัตว์เติมกูไม่โดนนี่
แปดเกมนะพี่ ซ้ำศพทำไมอะ
Time to get some pizza and regroup.
ทำตัว
อ่าแรกทีแรกแรกเล่นไฮไลท์แบบดีๆเลยเวียนวนเลื้อนใส่เฉย งง ไอ้เหี้ยแล้วปุ่มชิปไม่พังด้วยอะ เชี่ย คือแบบเหี้ยเกินอะ เหี้ยวันนี้ผมไม่ได้นอน ผมเล่นแบบไม่ได้ซีเรียสแล้วว่าจะแบบชนะหรือจะแพ้อะไร อันนี้คนคนนี้เขาดีนะแต่คนนู้นอะ อีกคนหนึ่งอะ ไม่รู้เป็นอะไร ทีแรกก็เล่นแบบดีๆเลย แต่พอหลังๆมาแบบไม่รู้อะไรผมก็งง ซื้อตังค์ไว้ก่อนเลยเดี๋ยวโดน ไอ้แค่ทีแรกก็เล่นดีๆไอ้แค่โฟกัสจะไม่อัดคลิปแล้วเมื่อกี้ stream อยู่ อัดเฉยเลย อยู่ดีก็ได้อัด โอ้โห เกมมาเกมไป ไม่โกงนะทุกคน อันนี้เขาเกียร์ลงกันนะ <coughs> ที่แรกผมก็แบบเรีย ส
That helped me work up my appetite.
โดนยิงยับเลย
Mukbang time!
แต่ผมไม่ได้เกลียนนะเออเล่นแบบธรรมดา เอ้ยเดี๋ยว <laughs> โดนแกล้งเฉย แล้วผม ผมไม่ได้อะไรนะ แต่ว่านิสัยอย่างนี้มันไม่ค่อยดีอ่ะ อ่ะทุกคนก็แค่นี้แบบจะให้มาดูแบบ ไอ้นี่แบบนิสัยคนอ่ะอืม <coughs> คนไหนอะเมื่อกี้ ดูให้ นี่คนนี้ ยู ไอ ดี หนึ่งหกแปดศูนย์หนึ่งหกหนึ่งเก้าสี่ ก็เล่นโหดนะ แต่อยู่ดีๆก็เกรียนใช่เลย ผมก็งงเหมือนกัน ผมก็เล่นดีๆ ผมยังไม่ได้เกรียนอะไรเขาเลยเนาะ อืม อ่ะ แค่นี้นะทุกคน ดูเวลาด้วยตีสามสี่สิบเชี่ย คือไป นอนนะครับผม